สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับผม สวัสดียามบ่ายใกล้จะเย็นแบบนี้นะครับ วันนี้ครับเรามา talk about money กันสักนิดหนึ่งครับ พูดถึงเงินนะครับ <laughs> เงินที่ว่าก็คือ Money ของ Lisa นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมแบบนี้นะครับ เพลงที่ฮอตฮิตเนี่ยก็คงเป็นเพลงแนวคริสต์มาสนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ พอใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เรียกได้ว่าพอเข้ามาเดือนเนี้ย พวกเพลงที่เป็นเพลงแนวคริสต์มาสทั้งหลายแหล่นะครับ เขาจะเริ่มบุกเข้าชาร์ตกันแล้วนะครับ ทำให้บน Global Chart ของ Spotify เนี่ยจะเริ่มมีเพลงคริสต์มาสเต็มไปหมดนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ใครที่ใช้แอปสตรีมมิ่งเพลงยอดนิยมอย่าง Spotify ก็จะรู้นะครับว่าเพลงแนวคริสต์มาสเนี่ยจะมาละ โดยไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่านะครับที่ครองใจผู้คนเนาะที่เป็นเพลงโดยตรงเกี่ยวกับเทศกาลเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้าชาร์ตกันนะครับ รวมไปถึงศิลปินใหม่ๆอย่างที่ผมพูดไปเนาะก็จะมีเริ่มทยอยเข้าชาร์ตกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างช่วงเพลงคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปล่อยตรงวันคริสต์มาสนะครับเขาก็ปล่อยแบบล่วงหน้าอะไรกันแบบนี้เนาะ ซึ่งก็จะมีขาประจำขาใหญ่เจ้าตลาดอะไรครับอยู่ในช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายๆเพลงอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับคริสต์มาสเนี่ยก็มันเป็นช่วงของเดือนคริสต์มาสอะเนาะเพลงแนวคริสต์มาสก็จะเยอะนิดนึงครับ และในช่วงเดือนแบบนี้นะครับก็จะมีศิลปินที่ปล่อยเพลงแนวคริสต์มาสออกมาด้วยนะครับก็ทำให้เริ่มมาอยู่ในชาร์ตกันเยอะแยะนะครับต้อนรับบรรยากาศดีๆช่วงคริสต์มาสนะครับแน่นอนครับว่าเพลง Money ของ Lisa ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคริสต์มาสนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงครับที่ survive ครับยังสู้อยู่ในชาร์ตครับ คือซิงเกิล Money ของ Lisa นะครับยังคงอยู่บน Global Spotify Chart นะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่มายาวถึงร้อยวันแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ยังอยู่ท่ามกลางเพลงใหม่ๆที่ออกมาตอนหลังนะครับยังอยู่ท่ามกลางเพลงคริสต์มาสทั้งหลายแหล่ที่ปล่อยออกมานะครับเรียกได้ว่าก็ยังคงอยู่ใน Global Spotify Chart นะครับความนิยมเนี่ยยังคงแบบว่าโอ้โหฮอตฮิตไม่แพ้เพลงเทศกาลเลยนะครับซึ่งตรงนี้ขอพูดสักนิดนึงนะครับในส่วนของเพลงเทศกาลกับเพลง Money ที่ยัง survive อยู่ใน ชาร์ตนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนคงทราบนะครับว่าพอถึงเดือนนี้เพลงคริสต์มาสเนี่ยจะบุกกันหนักมากนะครับเพราะงั้นเพลงที่ออกมาก่อนอย่างเพลง Money นะครับซึ่ง Money เนี่ยขึ้นมาอยู่ในชาร์ตเนี่ยนานนานแบบนานมากแล้วนะครับนานพอสมควรแล้วแหละและยังคงรักษาพลังอำนาจของตัวเองไว้ได้อย่างดีนะครับก็ยังคงอยู่ในชาร์ตต่อไปนะครับท่ามกลางกระแสเพลงใหม่ๆหรือเพลงเทศกาลที่มาแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ Money นี่เข้าถึงจิตใจผู้คนได้ดีจริงๆครับฮอตมากมายตกผู้คนได้มากมายทั่วโลกเนาะและแน่นอนครับคงต้องจบคลิปด้วยคำคำนี้เหมือนเดิมครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับมีแค่ศิลปิน เคป๊อป หญิงเดี่ยวคนเดียวที่ทำได้นั่นก็คือลิซ่านั่นเองครับผมอ่ วันนี้ถ้าเสียงแอดไม่ค่อยชัดเจนขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่สบายนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่ะใกล้เย็นแล้วครับ ใครขับรถกลับบ้านกันก็ขับดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมทานข้าวเย็นกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปนะครับผม วันนี้ผมไปก่อนครับ อย่าลืมครับสตรีมมิ่งเพลง Money กันเยอะๆนะครับ จะได้อยู่ในชาร์ตกันยาวๆแบบนี้ครับ ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเนอะช่วงนี้น้องก็มาทักทายเราบ่อยนะครับใน Instagram นะครับ น่ารักมากมาย เพราะงั้นถ้าน้องมาทักทายเราให้เราดีต่อใจแล้วก็สนับสนุนผลงานน้องนะครับ อย่าลืมสตรีมมิ่งกันยาวๆไปเลย โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ